ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ไอซีนิกนะครับวันนี้จะมาเล่น Free Fire นะครับกับเพื่อนซีนะครับเพื่อนซีตัวแสบนะครับ หลังคาพี่อ่ะเออ ที่อีกไม่ง่าย อี พี สองนะครับ ผมไม่ได้เอาใจว่าคำถามครับผมเอา กองไฟมานะครับ อี พี สองคราวนี้จะยกตัวอย่างเป็นบ้านโรงเรียนของพีนะครับทุกคน ก็มาถึงนะครับไม่มันมันไม่มีคนเลย คือคนมันน้อยนะครับคนมันน้อยผมก็ต้องลงมานะครับถ้าคือคนเยอะผมก็จะ อ่าลงหลังคา นะแจ๊นะแจ๊ แล้วผมก็ไปฝึกสเต็ปใหม่มานะครับลูกนั่งยิงนะ เอื้อ รถชมเชยกระตุก
ไดมอนด์แล้วจังหวะนี้นะครับ
ไม่กินแล้วรถอะครับทุกคน ปิดนกดิปิดนกปิดนกก่อนเพื่อนปิดนก เออโอเคสวย มาแล้วก็นอนลงนะครับ ถ้าเกิดคนคนที่ฝั่งนี้มันยิงไม่ได้ครับ มันถ้าเกิดถ้าเกิดยิงฝั่งนี้มันยิงไม่ได้ครับ ยิงไม่ได้ ได้วิ่งไปกองไฟ โคตรตกว่ะ นะทุกคนก็แคปไม่ยาวจ้า ก็ผมจะบอกนะครับว่าลงลงได้ตอนไหนนะครับก็คือ ถ้าเกิดแรงแรงบอล ไม่ต้องทำก็ได้ครับแรงบอลไม่ต้องทำครับ แรง แรงซิลไม่ต้องทำแรงโกทำได้นะ แต่แรงโกก็ประมาณสามสิบคนอ่ะก็ลงได้เลยนะเพราะว่ามีแต่คนกากแต่ถ้าเกิดตัวเองก็กากก็ลงตอนสิบห้าคนที่ดีที่สุดครับถ้าเกิดฮีโร่อีกอ่ะแคปยาวๆครับถ้าเกิดเป็นฮีโร่อีกอ่ะแคปแคปแคปเนื้อยาวๆ ตีดีดี ทุกคน ผมผมก็รักทุกคนทุกเอ้ยผมก็รักทุกคนทุกคนนะครับ ก็กดใจ ให้ผมหน่อยด้วยเอ้ยให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์ได้ไหมผมท้อแล้วนะ ก็แรงไดมอนด์ก็ แรงไดมอนด์ก็ ลงประมาณสิบ สิบคนนะครับแรงไดมอนด์ ค่อยลง ผมก็ แต่แต่แต่ ก็ไปดูเพื่อนนะครับถ้าเกิดอยากดูเต็มๆนะก็ดูอยู่อยู่ข้างบนนั้นอ่ะอ่าให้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 นานๆนะครับดู ไม่ผมตกเองครับ ไม่แบบไม่ไม่ได้รีบอะไรนะครับผมตกเองนะเล่นเล่นเล่นไปเล่นมาตกเลยครับ ลองไปก็ค่อยค่อยใช้ยา ใช่เลยครับผมเออถ้าเกิดใช้กองไฟเสร็จก็ผมก็ต้องรีบไปช่วยเพื่อนครับ
แรงรถอีกแล้วเช่นเคย อุ้ย
ตกแน่ๆเลย
ทุกคน เมื่อกี้อะ
รหัส ผมมันมันถูกแบน ผมก็ต้องสร้างรหัสใหม่แล้วทุกคน ครับก็มีอาดัมนะครับกับคนนี้นั่นเป็นรหัสรองของผมครับ เออ ไม่มีอะไรจะสูงเสีย
ค่าสิทธิ์ขั้นสูงไง อืม อร่อย
ธรรมดามากๆเลยอ่ะ ดูดูดูข้างบนซ้ายครับทุกคน
ลืมอัดอีกเหรอ แรงรถอีกแล้วครับตัวนี้นะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เอาเอาวิธีผมไปใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้แรงรถเหมือนรถเหมือนผมนะครับ